เดินทางทั่วทิศเกาะติดวิถีชุมชนย่ำเท้าไปกับผมต้อยสามารถครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมที่ผมเคยนำเสนอไป เมื่อหลายปีก่อนนะครับคืออาชีพทำนาบัวนั่นเองนะครับ และด้านหลังผมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนาบัวนะครับกับอาชีพของคนคนหนึ่งนะครับที่ทำด้วยพื้นฐานของความพอเพียงนะครับ ครับเรื่องจริงแล้วนะครับเรื่องอาชีพอะไรต่างๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำใหญ่โตทำจนอะไรมากมายนะครับทำแค่อยู่ได้และอาชีพนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างเสริมรายได้ให้กับ ครอบครัวและก็ เป็นที่มาที่ไปของนาบัวแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของนาบัวแห่งนี้กันนะครับว่า เขาทำตรงนี้แล้วเขาได้อะไรจากก่อนหน้านี้เขาทำอะไรและตรงนี้ปัจจุบันนี้เขาทำและเขามีการต่อยอดอย่างไรและมีการส่งตลาดที่ไหนบ้างครับตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่บังออนนะครับยังถาวรหรือที่เรียกกันแถวนี้ก็คือพี่เปิ้ล
จ้ะ
โอ้นี่ต้องตื่นกันแบบแต่เช้าอย่างนี้เลยเหรอ
จ้ะ
โอ้อาชีพทำนาบัวนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนอะ
จ้ะ
ก่อนหน้านี้ถามหน่อยนึงที่แปลงนี้ มันเคยเป็นนาบัวมาก่อนหรือไง
ไม่เคยค่ะทำนาข้าว
อ๋อเป็นนาข้าว
จากนาข้าวแล้วพอทำนาแล้วมันได้ผลผลิตไม่คุ้ม จ้ะไม่คุ้มก็เลยเปลี่ยนจากทำนาข้าวใส่นาบัว
ใส่นาบัวเลยนะตรงนี้เป็นที่ของพี่เปิ้ลหรือไง
จ้ะ เช่าเขาค่ะ
อ๋อเช่าเขา
จ้ะเช่าเขา
โอ้กี่ไร่ฮะประมาณนี้
4 ไร่จ้ะ
4 ไร่แล้วทำนาบัวมาสักกี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณปีเศษๆจ้ะ
โอ้ปีเศษเลยเป็นยังไงไอ้นาบัวทำไมจึงเปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นนาบัวเพราะว่าพื้นฐาน อาชีพดั้งเดิมของคนที่นี่ก็
คือทำ
ทำนาอยู่แล้วอาชีพดั้งเดิม
จ้ะ ก็คือทำแล้วมันได้ผลผลิตไม่คุ้ม เราก็ลองเสี่ยงดูคืออันนี้มันก็แค่พอเพียงคือได้วันพระหนึ่งเราก็ได้ครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ตกแล้ว
อ่า
อาทิตย์หนึ่ง
จ้ะอาทิตย์ละครั้ง
มันก็อาทิตย์ละครั้ง
จ้ะ
ก็เดือนหนึ่งก็จะได้4 ครั้งเก็บ4
จ้ะ
ครั้ง
จ้ะเก็บ4 ครั้ง
เก็บ4 ครั้งโดยพื้นที่4 ไร่
จ้ะ 4 ไร่
โอ้ตอนนั้นที่เราจะดัดแปลงเป็นนาบัวเนี่ย เราต้อง เราไปศึกษายังไงว่าเอ๊ะทำบัวแล้วมันจะต้อง ได้ผลผลิตยังไง
ก็ เห็นน้าเขาทำก็ลองดูแล้วใจก็ชอบอยู่แล้วว่าอยากปลูกดอกบัว
อ๋อ
ใจชอบว่ามันคือมันมีรายได้ ถึงจะไม่มากแต่ก็เรามีรายได้อีกนิดหน่อยคือเป็นรายได้เสริม
อ๋อ
เป็นรายได้เสริม
ใช่ใช่ใช่
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยเพราะทำอะไรมันก็เหนื่อยทั้งนั้น
เหรอ อืม รู้ไหมว่านาบัวเนี่ยมันจะเป็นพืชเศรษฐกิจ ในอนาคตปัจจุบันเนี้ย
ก็คิดว่าก็พอใช้ได้อ่ะ
เหรอ
อ่า
อ๋อแล้วตอนนี้มันมีลูกค้าเยอะยัง
ก็มีอยู่3-4 เจ้าแต่ว่าเจ้านึงเขาก็รับเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อรับเยอะอยู่
รับเยอะอยู่
แสดงว่า เท่าที่มีอยู่เนี่ยเราก็ไม่พอส่ง
จ้ะ
ลูกค้าอยู่แล้ว
ถ้าหากว่าเขารับหมดทุกเจ้านี่เราไม่พอคือถ้าเขาเจ้านึงสั่งประมาณ50 กรัม60 กรัมเนี่ยเราจะไม่พอแต่เราก็ต้องเฉลี่ยให้ลูกค้าไป
อ๋อ พอเฉลี่ยกันไป
จ้ะเฉลี่ยกันไป
คือลูกค้าเนี่ยเราไม่สามารถจะมีเพิ่มได้แล้ว
ใช่ถ้ามีเพิ่มเราของเราไม่พอส่ง
อืม ของเราไม่พอส่ง
แล้วก็ถ้าหากเรามีลูกค้าเยอะเวลาน้ำมาเยอะน้ำมันจะท่วมน้ำจะสูงประมาณขนาดนี้ดอกบัวท่วมหมดเสียหมด
ครับครับ และเรื่องปัญหาเรื่องการดูแลเรื่องการยังไงศัตรูเขาเนี่ยมันยังไงมั่ง
แล้วถ้า ก็มีหนอน คือจะมีเพลี้ยเกาะตามเนี้ยแล้วมันจะดูดน้ำเลี้ยงหมดพอดูดน้ำเลี้ยงแล้วดอกมันก็จะฝ่อมันจะนิ่มใช้ไม่ได้
หนอน เออเออเออ เออเออ เออ อ๋อใช้ไม่ได้
เราก็ต้องฉีดยาช่วย
เอาล่ะเป็นว่าคือ ทุกอย่างมันก็มีศัตรูอยู่แล้วล่ะนะแต่เราต้องดูเรื่องของการดูแลนะ
ใช่ใช่ใช่ เราก็ดูแลอยู่ดูแลอยู่
ดูแลอยู่แล้วเจเปิ้ลเองเนี่ยนอกจากนาบัวแล้วเจเปิ้ล มีอาชีพหลักอะไรอย่างอื่นอีกไหม
หลายอย่าง
โอ้โหหลายอย่างแสดงว่า
ทำหลายอย่าง
หลายอย่างนะฮะหลายอย่างไออย่างที่มันได้เงินทุกอย่างไหม
ก็ได้เงินทุกอย่าง
อ๋อได้เงินทุกอย่าง
ก็ไร่มันไร่สับปะรดทำนาข้าว
โอ้ย อ๋อหมดทุกอย่างเลย
ทำนาบัวแล้วก็ค้าขาย
โอ้
นี่ข้างหลังนี่แฟนนี่ก็ค้าขายอยู่
อ่าอ่าอ่าน่า
จ้ะ
ก็น่าเห็นใจเนอะ
จ้ะ
น่าเห็นใจเพราะว่า <laughs> ทำทุกอาชีพ
ทำทุกอาชีพ
ที่ได้เงิน
ที่ได้เงินแต่เป็น้อาชีพสุจริต
โอ ภูมิใจไงมั่งถ้าเราเป็นเกษตรจริงๆแล้วเนี่ยเราภูมิใจในตัวของเราเองยังไง
ก็ ภูมิใจว่า คือตอนเราโตมานี่พ่อแม่เราก็สอนทำไร่ทำนาทำสวนเราก็ไม่อยากทิ้งตรงนี้อ่ะ
อ่า ก็เลยทำมันเรื่อยไป
เคยทำเรื่อยไปเพราะว่าถามว่าเขาบอกเกษตรกรก็คือกระดูกสันหลังของชาติอ่ะ
เออ
ถ้าไม่มีคนทำนาแล้วถามว่าซื้อข้าวกินแล้วเราจะไปซื้อที่ไหนนะก็ถ้าไม่มีคนทำซื้อต่างประเทศแล้วถามเงินมันก็ออกนอกประเทศหมดอะสิ
ก็ซื้อต่างประเทศไง <laughs> อ๋อล่ะอ๋อเราก็ต้องทำไปนำอะไรไปนะก็ต้องมีกลุ่มพวกเรานี่แหละนะ
อ่า อ่า
เราก็เป็นถือว่าเป็นรายได้ หลายทางเหมือนกัน
จ้ะ
และยังไงบัวเนี่ยเราต้อง ตื่นวันนี้สมมติวันนี้เป็นวันโกน พรุ่งนี้วันพระเราต้องตื่นกี่โมงเนี่ยมาเก็บบัว
ก็ตื่นเช้านั่นแหละธรรมดานี่ก็คือทำอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วถึงมานี่ ธรรมดาก็ไม่ถึง7 โมงแต่เช้าเลยจริงๆก็ต้อง6
ครับ
โมงกว่าๆแล้วก็ต้องมาแล้ว
อ๋ออย่างนี้จริงนะ
จ้ะจ้ะเพราะว่าถ้าสายแล้วเดี๋ยวดอกมันเหี่ยวแล้วมันเยอะเราจะเก็บไม่ทันมันไม่
อ๋อ อ๋อ
ทำเวลาคือส่งเขาไม่ทันอ่ะ
อ๋อต้องทำเวลากับทำ
อ่า ต้องทำเวลาคือไปส่งเขา
ภัยธรรมชาติด้วยกลัวจะเหี่ยวด้วยกลัวจะส่งลูกค้าไม่ทันด้วย
จ้ะ จ้ะจ้ะถ้าส่งไม่ทันเดี๋ยวลูกค้าก็โทรตาม
โอ้เป็น โอ้แล้วส่งเขายังไงฮะส่งเขายังไง
ส่งเขาก็ได้ดอกละบาทบาท50แล้วแต่จ้ะ
เหรอ
ถ้าช่วงเทศกาลที่ว่าไม่ค่อยมีของก็จะได้ราคานิดนึงแต่ถ้าคือตายราบเลยคือดอกละบาทจ้ะ
อ๋อดอกระบาดนี่ได้แน่ๆ 4 ไร่เนี่ยทุก
ดอกละบาทดอกละบาทนี่จะได้แน่นอน
อาทิตย์เนี่ยเราเก็บประมาณสักกี่
2,000 กว่าดอกค่ะ
2,000 กว่าดอกอาทิตย์เราก็ได้ 2,000 บาท 2,000 บาท
2,000 บาทจ้ะ
ครับนี่ครับท่านผู้ชมนะฮะนี่ก็คือนาบัวของพี่เปิ้ลนะครับนะฮะในพื้นที่จาก
ถ้าเรา
พื้นที่ ก่อนหน้านี้ก็คือทำนา ประสบปัญหาเรื่องของการเก็บเกี่ยวก็เลยเปลี่ยนจากนาข้าว เป็นนาบัวก็ถือว่า เป็นอาชีพที่ ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องของการตลาดเรื่องของบัวเนี่ยมันเป็น ไม้มงคล ใช่ป่ะ
จ้ะ
มันเป็นไม้มงคลเป็นดอกไม้มงคลที่หลายๆคนนะครับเอาไป บูชาพระ บูชาอะไรต่างๆมันก็ต้องอยู่ที่ดอกบัวนี่นะครับ แหมนะครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ผมเอางี้เดี๋ยวผมช่วย พี่เปิ้ลเก็บดอกบัวนะฮะว่า วันนี้จะช่วยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันนะลูกค้าเอาละครับ เราขึ้นกันมาจากนาบัวนะพี่เปิ้ลก็พามายังบ้านนะเพื่อเตรียมดอกบัวไป ทำเพื่อส่งให้ลูกค้า
จ้ะ
ตอนนี้เราได้ประมาณกี่ดอกวันนี้
ประมาณ1,000 ดอกค่ะ
1,000 ดอก
จ้ะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็เก็บไปแล้ว
จ้ะเก็บไปมั่งแล้วส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
จ้ะ
นี่ก็ประมาณ1,000 ดอกก็ไม่นานใช้เวลา
ประมาณ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงจ้ะ
2 ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงแล้วก็เก็บได้1,000 ดอกก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็รอมัด เพื่อกำ ส่งให้กับลูกค้าแค่นั้นเองนะฮะก็กำละ10 ดอก
10 ดอกค่ะ
10 ดอก ตกกำละเท่าไหร่เนี่ย
แล้วแต่บางเจ้าราคาไม่เท่ากัน
อ๋อแต่บางเจ้า
ไม่นิ่ง
มันมีดอกเล็กดอกใหญ่
จ้ะทุกอาชีพ
แต่วันนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าก่อนที่พี่เปิ้ลแกจะไป เก็บบัวเนี่ย แกยังอนุรักษ์แบบของไทยๆเลยนะครับนะโดยเฉพาะ ชาวนาชาวไร่นะฮะแต่ก่อนเนี่ยนะ สำคัญมากเลยเรื่องของการทำขนมและประเภทข้าวหลามนะฮะเดี๋ยวพี่เปิ้ล ทำไว้แล้วนะฮะเตรียมพร้อมวางกระบอกลำเลียงไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจุดไฟ เผาข้าวหลามต่อก็ไปขายเหมือนกันเหรอ
จ้ะ ขายค่ะ
ขายเหมือนกัน
จ้ะ
โอ้ทำอาชีพขนาดนี้ใช่เหรอ
จ้ะ
มันทำเกินคนไปไหม
ไม่เกินนะ
<laughs> ไม่เกินเหรอ
<laughs> ไม่เกิน
แล้วเราไปขายที่ไหน
ตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัด
จ้ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออาชีพหลักๆนะของครอบครัวพี่เปิ้ลนะครับนะที่ทำมาอยู่ปัจจุบันนะครับเดี๋ยว กำเสร็จเราก็ไปจุดไฟข้าวหลามกัน ต้องเรียกว่าวันหนึ่งนะฮะแต่ละวันเนี่ยนะครับพี่เปิ้ลเองและพร้อมด้วยครอบครัวเองเนี่ยนะฮะ ตื่นแต่เช้าตื่นกันตอนประมาณตี 5
จ้ะ
อาชีพก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ จากนาเข้าสวนจากสวนก็ค้าขาย
จ้ะ
นะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ อาชีพเหมือนกันนะเพื่อเตรียมของที่จะไปขายตลาดนัดใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ข้าวหลามครับว่าท่านผู้ชมครับก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าแถวบ้านเราหรือคนแต่ก่อนเนี่ยนะเขาก็อาชีพเขาก็เผาข้าวหลามกินกันอยู่แบบเนี้ย
จ้ะจ้ะ
นะแต่วิธีเนี้ยนะแต่เดี๋ยวนี้วิธีเนี้ยหายากนะจะเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้เตาแบบ ไม่ใช่ใช้แบบราวธรรมชาติแบบนี้แล้วนี่ก็คือเผาแบบโบราณโบราณนะฮะ
โบราณโบราณจ้ะ
และอันนี้เผาอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะไม่ได้กินเท่าไหร่เนี่ยตอนประมาณสักกี่โมง
ประมาณเที่ยงค่ะ
เที่ยงนี้จะเสร็จ
จ้ะเที่ยงถึงจะเสร็จ
อ๋อนี่
พอจะเก็บพอจะเช็ดเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
อ๋อแล้วก็เอาไปขาย
ไปขายตลาด
ตลาดนะตอนนี้ก็คือเป็นรายได้ที่ได้แต่ละวันเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
ก็ค้าขายอยู่ นะครับพี่เปิ้ลถามนิดนึงพี่เปิ้ลทำงานกันขนาดนี้มันไม่เบื่อไม่เหนื่อยไม่ท้อไหม
ไม่เบื่อค่ะไม่เบื่อ
เป็นยังไงอ่ะเป็นยัง
ก็มันก็ภูมิใจที่ว่าเราทำเองได้ทุกอย่าง ภูมิใจ
อะไรก็ได้นะที่ได้เงินนะ
ที่มันได้เงิน
ได้เงิน
แล้วก็เป็นอาชีพสุจริตของเรา
ก็สนุกกับการสนุกกับงานว่าเงี้ย
เพลิดเพลินไป
เพลิดเพลินไป
วันวันหนึ่ง
<laughs> ประมาณเรียกว่าไม่มีเวลาหยุดกันเลยเอ้ยได้เที่ยวไหนกันบ้างไหมเนี่ย
จ้ะ จ้ะไม่มีอะไร ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลยทำแต่เงิน
ทำแต่เงิน
ผลิตแต่เงินเต็มบ้านแล้วท่านผู้ชม
จ้ะ
นะฮะเอาละครับพี่เปิ้ลวันนี้นะครับผมได้มาเห็นวิถีชีวิตของพี่เปิ้ลเองนะฮะก็ถือว่าเป็น เกษตรกรคนหนึ่งนะครับที่ยังยึดอาชีพหลักๆแล้วก็เป็นรายได้แบบธรรมชาติผสมผสานกับ ค้าขายไปด้วยนะก็ยังไงถ้าท่านผู้ชมครับนะฮะทุกๆอาชีพทุกสาขานะฮะมันสามารถที่จะทำรายได้ได้ทั้งนั้นนะฮะ
จ้ะ จ้ะ
ประกอบที่เราจะเลือกอะไรแต่พี่เปิ้ลเลือกทางนี้นะครับถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็บอกว่ามีความสุขวันนี้ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับขอบคุณพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับรายการย่ำเท้าลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเทปหน้าสัปดาห์หน้าเราจะไปไหนนะครับคอยตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ